สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำข้าวแต๋นน้ำแตงโมนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อันดับแรกเราจะใช้ข้าวเหนียวนึ่งสุกนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแตงโมนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราจะใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ จากนั้นเราก็คนข้าวกับน้ำแตงโมให้เข้ากันนะคะ บี้ข้าวให้แตกค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำข้าวแต๋นกันนะคะ เราใช้พิมพ์ค่ะ จะเป็นฝากระปุกก็ได้นะคะ ชุบน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ตักข้าวใส่ค่ะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ ใส่ให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำมาคว่ำนะคะ เคาะเบาๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เย็นจะทำให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะนำไปตากแดดนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ตากแดดให้แห้งสองวันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวแต๋นที่เราตากแดดไว้นะคะ ประมาณสองวันนะคะ เราก็จะนำไปทอดค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาลงไปนะคะ ไฟกลางนะคะ น้ำมันร้อนนะคะ เขาจะติดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เราตักขึ้นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำน้ำราดกันนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำน้ำราดกันนะคะ เราก็ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ จากนั้นเราก็รอให้น้ำตาลปี๊บเราละลาย ละลายนะคะ ใช้ไฟเบานะคะ ถ้าใครทำเยอะกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ หลังจากที่น้ำตาลปี๊บละลายดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนค่ะ คนให้ละลาย หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาโรยหน้าขนมค่ะ ต้องรีบทำนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเราจะเกาะตัวกันนะคะค่ะ ขนมข้าวแต๋นเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ กรอบนะคะ รับประกันว่ากรอบ อืม